สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะ วันนี้พาชมต้นไม้ของบ้านสวนนะคะ ที่เห็นอยู่นี่ลำสวยๆกำลังออกดอกชูช่อ คือว่าน งาช้างค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ เขามีหัวมีเง่าใต้ดินค่ะ ต้นว่านงาช้างนี้ คนโบราณบอกปลูกไว้จะมีสิริมงคลเมื่อเขามีดอก จะเรียกโชคเรียกลาภค่ะ ขยับกันมาอยู่ใกล้กันคือ ต้นช้อนเงินช้อนทองค่ะ ลักษณะใบเป็นแบบนี้นะคะ ต่างกับต้นรับเงินรับทองนะคะ ใบรับเงินรับทองจะด่าง ออกสีชมพูค่ะ อันนี้เป็นด่างแบบสีขาวผสมค่ะ เขียวตองอ่อนแกนกลางขาวใสสวยค่ะ เป็นใบไม้ที่บางลวดลายเด่นชัด หลังใบก้านกลางนูนค่ะ สวยงามมากๆ ชอบดินร่วนซุยค่ะ ไม้พวกนี้ขยายพันธุ์ง่ายค่ะ แล้วยังงามไม่แพ้กันค่ะช่วงนี้ เห็นไหมคะ พวงคามค่ะ เป็นฤดูเป็นช่วงที่เขากำลังออกดอกในเดือนนี้ค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ สีม่วง เมื่อแก่ลงหรือหลายวันเข้าจากสีม่วงจะกลายเป็นสีเขียวนะคะ เป็นดอกไม้ที่กลายสีกลืนสีได้เปลี่ยนแปลงได้ สวยงามค่ะ เห็นแล้วเพลิดเพลินมากๆเลยค่ะ นี่คือพวงคามนะคะ ใครชอบสีม่วง ลองหามาปลูกดูนะคะ เป็นไม้เถาไม้เลื้อย นิยมปลูกตามรั้วบ้านคันรั้วค่ะ เพราะก้านเขาจะเลื้อยแปะคันรั้วแล้วดอกจะสวยค่ะ ลักษณะใบเป็นแบบนี้นะคะ โดยเฉพาะเขาเป็นไม้มงคลไม้ประดับ ที่โดดเด่นทางด้านสีค่ะ เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งเลยนะคะ คือพวงคามค่ะ มีไว้ปลูกไว้ รับรอง ไม่นานค่ะ เขาก็จะเกิดดอกให้เราได้ชมค่ะ นี่คือผักชีหูกระต่ายนะคะ สวยมากๆ ก่อกำลังงามขยายพันธุ์ง่ายค่ะ ในการแตกหน่อค่ะ แล้วก็ยังเพาะเมล็ดได้อีกนะคะ เพราะ เขาจะออกดอกแล้วก็จะมีเมล็ดค่ะ สวยไหมคะ ใบแมงลักค่ะ หรือทางภาคอีสานเรียกใบอีตูค่ะ ขยายพันธุ์ก็ง่ายนะคะ ใช้ดอกเขาโรยๆก็ขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะที่รับชมค่ะ